แรกอะ
สวัสดีค่ะพี่นี่สาวอุดรคนโก้มากินข้าวอยู่
ไอ้ตัวเนี้ยผม ว่าจะเดินยังไง
จะเอาเงินมาจากไหน
อุดร ร้านขายขนมปังค่ะของฝรั่งเศสเนาะแฟน
เอาเงินมาแล้วมาเดินยังไง
ไม่ใช่คำว่าที่เอาเงินมาจากไหนก็คือว่าเรามีเงินอยู่แล้วใช่ไหมล่ะที่เธอเธอพูดเนี่ยพี่เข้าใจว่ามีแหล่งเงินอยู่แล้ว
พี่นี่สั่ง แซนด์วิช แซนด์วิชอ่าทูน่า พี่นี่สั่ง
แล้วแหล่งเงินเนี่ยทำไงจะได้ค่าตอบแทน
สั่ง อีหยังก็
แค่นั้นเอง
เพราะถ้า มามันมันก็เป็นดอกเบี้ย
Qu'est-ce qu'il y a?
เออธุรกิจเราไม่
Quiche aux
แต่ถ้าไม่เอามาเนี่ย
เสีย
quiche
อย่างทุกวันเนี้ยบ้านบ้านผมมันก็เดินได้
aux légumes เพราะว่าพี่นี่บ่ได้กินโดนแล้วเนาะ
เดินได้อยู่
เออ
C'est longtemps je pas mangé
ก็คือ มันมันก็เดินได้แหละแต่ความพอใจผมมันไม่มี
พี่นี่กะสั่งเพิ่นว่าท่านเอามาอยู่จ้ะ
ผมรู้ว่าผมเดินไปต่อ
ไม่
ผมรู้ตัวเองไง
เมียยังไม่พอตอนนี้พี่ยังไม่พอพี่เชื่อผมแน่
ไม่ไม่ไม่
แล้ววิธีการนี่คือเธอต้องคิดว่า ว่า
Avec la salade, ça, ça va.
ไอ้เงินตัวนี้ที่ว่าแค่คิดว่าวงเงินสองล้านเนี่ยวางไว้สามเดือนเรา
Mmh.
เดือดร้อนไหม
Moi, je peux pas mordre du pain
ทีนี้
เข้าใจครับ
เงินสี่ ล้านถ้า
comme ça, c'est dur pour moi.
วางไว้สามเดือนเราเดือดร้อนไหม
Alors, je peux pas prendre parce que dedans,
เอาตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเราบอกว่า
อันแรก
dedans, c'est
เราไม่เดือดร้อนเราเอา
je fais quelque chose.
อันแรกอ่ะก็คือสมมติว่าผมเอามาปั๊บน่ะผม ก็หายไปแล้วสิบห้าเปอร์เซ็นต์
Alors, je prends les quiches aux,
สองล้านใช่ไหมสามล้านกับสี่ล้านสองล้านเนาะตามหลักแบงก์สองเดือนก็ได้ประมาณ
aux légumes ก็คือ เค้ก เค้กเค้กเค็ม
ไม่ต้องไปถึงหมื่น
เค้กเค้กเค้กเค็มของฝรั่งเศส
ลองหารือครอบ กับ
เป็นเค้กเหล็ก
ครอบครัวดู
เค้กผัก
เพราะว่า ถ้า
จ้ะพี่น้องค่ะ
วันศุกร์เนี่ยที่ก็คืออำเภอพิชัยคือเดินทางไปไปชลบุรีแต่ว่าผมผมจะเข้าสำนักนายกก่อนแล้วอาจจะตามไป
เป็นร้านขายขนมปังค่ะพี่น้อง
แต่แต่แต่โครงการระยะยาวของผมนะผมจะวางแผนเนี่ย
ตอนกลับพี่นี่กเซียน ซื้อขนมปังกลับบ้านค่ะ
แข่งเสาร์เนี่ยเหรอ วันศุกร์แข่งวันเสาร์
เพิ่นเขาเจ้าเฮ็ดหนทาง
แข่งวันเสาร์
คึกคักคึกคัก
ไปอาจจะไปผมก็อาจจะ ถ้าถ้าไม่ไม่อ่าไม่
ทีนี้
สลัด
ทีนี้มันก็เบี่ยงเบนเลยยอดมันก็ไปเบี่ยงเบนเลย
สวยงามมากเลยจ้าพี่น้องขามาเด้อมาเด้อ
ซึ่งผมมองว่า
มากินน้ำกันเด้อจ้า
ปัญหาของมันคือมันก็มันก็มีคนที่ว่าซับซ้อนอยู่กับเขา
เพิ่นให้อันนี้มานำ โอ้ปลาแช่
ทำงานกับเขาผมก็บอกว่าคุณอยากได้แบบนี้ก็จบไม่ใช่ว่า
บางทีเนี่ยนะ บางทีเพื่อนก็ต้องระวังนิดนึง บางทีอะรู้ไหม ถ้ามันมีความขัดแย้งนะถ้ามันมีความขัดแย้งเนี่ยเราอย่าไปเข้า
เสียเวลา
มันเสียเวลาหลักการง่ายๆคุณครับรู้ไหมครับว่ารู้ไหม
Fromage oui.
เก็บตังค์
Il y a fromage aussi, hein.
ที่พี่โบ้นะที่แกเป็นแชมป์นะแกบอกเลยนะบอกว่าพี่แล พี่แลถ้า ถ้าตรง นี้ถ้าเราจะทำอะไรนะ
Ah, il y a le มีปลาร้าด้วยปลาร้าฝรั่ง
อย่าไปทุบหม้อข้าวเขา แล้วก็หนึ่งอย่าไปทุบหม้อข้าวเขาอย่าไปแย่งเขา
อืม Ça c'est le ปลาร้าเลยนะ
เขาเคยทำเขาเคยได้ เรา อยากจะเข้าไปอยู่ตรงนี้เขา
C'est comme ça.
เคยทำเขาเคยได้เท่าไหร่
La sauce de poisson. La sauce noix, il est comme ça. Fait comme ça.
เราอย่าไปเบียดอย่าไปอะไรเขามันจะเกิดความขัดแย้ง
Avec ça.
ไม่อันเนี้ยอันเนี้ยที่ผมว่า ผมคุยกับ
ครับ
Mhm.
ตอนแรกเขาให้มาเป็นเขาเขาเขาก็บอกว่าตอนนี้เขาสร้างอย่างนี้นี้มาโอ้เขาสร้างสัญญาปีต่อปี
อืม แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ
เนี่ยตอนนี้กุมภาเนี่ยเขาหมดสัญญา
ใช่ครับ
ไอ้ไอ้จอร์จ
เออ
พอเสร็จแล้วเขาก็เลยบอกว่าถ้างั้น พี่มีข้อเสนออะไรผมบอกผมไม่มีข้อเสนออะไรเลย
อีหยัง
แต่ผมนัดคนรู้จักแล้วว่าให้มาเจอกัน แล้วคุยกัน คุยกันก่อน ถ้าไม่เอาไม่เป็นไรผมไม่ได้ว่าอะไร เพราะสัญญามันจะเนี่ยจะเริ่มมันหมดเนี่ยก็คือปลายกุมภา
ปลาร้าฝรั่งค่ะพี่น้องค่ะ
คือถ้าเราคุยเรื่องนี้
นี่อีหลีเด้พี่บริตัว
ก็คือ ขอฝากที่ผมว่า
Ça c'est
เวลาเรา คุยโครงการเราต้องคุยให้
si tu mets dans le papaya pok pok, c'est la même chose.
เป็น หนึ่ง คุยให้เป็น
La bouteille noire.
ได้ประโยชน์สูงสุดแล้วก็คุย
Hein?
ให้มันเป็นเรื่องเป็นราว
Put it all back in again.
คุยให้เป็น
Tu dois pas y
Take that out.
คุณต้องคุยให้เป็น
écrire bizarre, c'est la même.
ถ้าเราคุยไม่เป็นนะเราคุยแล้วเนี่ยหนึ่งมันไม่จบสองมันไม่เป็นไปอย่างที่เราคิด แล้วปัญหามันจะตามมา
Oh, they, they put
เพราะฉะนั้นเนี่ย
some of these
ถ้าเราได้ คุยกับเบอร์
have some down there.
หนึ่ง
Yeah?
เวลาคุยกับ เขาเนี่ยเราต้องคุย
Yeah, the, the orange.
แล้วเขาต้องเดินได้
Barry.
เราต้องพาเขาเดินได้อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเรื่องอยากจะ
There.
คุยกับเขาที่เป็น
Orange stuff.
ประธานเนี่ย
You should put them down there.
โอเคไอ้จอร์จมันไม่มีปัญหาหรอกเดี๋ยวสัญญามันก็หมด แต่ว่าสัญญาหมดเนี่ยก่อนที่เขาจะเดินอย่างไรต่อไปเนี่ย
Yeah, all, all those ones over there, look.
เรา ต้อง เชิญเขามาคุย แล้วคุยต้องคุยให้รู้เรื่อง
Cars.
ต้องเป็นทางเลือกแล้วก็เรามันจะต้องเปิด
Je donne beaucoup le temps.
ทางเลือกให้เขาว่าเขาเอาไหม
Mhm.
C'est pas comme chez,
แต่ให้ให้ให้เขาเกิดความรู้สึกว่าถ้าเขาไม่เอาเขาก็จะเสียเวลา
chez,
นั่นเองเราต้องคุยให้
comment Pascal, non?
เป็น
Papa, non?
บางอย่างเนี่ยถ้าคุยไม่เป็น มันก็เจ๊งนะ ดีโปรเจกต์มันจะดีขนาดไหนก็ตามเรา
Daniel.
present ไม่ได้เนี่ยมันก็จบ เรา present ไม่ได้
Il fait cher, mais il n'y a pas de
ถ้าเรา present ไม่ได้ไม่การนำเสนอเราไม่มีความชัดเจน
Mhm.
หรืออะไรต่างๆเนี่ยโครงการดีมันก็ไปไม่รอด ไปชี้แจงใส่น้องโอมาเนี่ย ก็ไม่เป็นไป พวกดรวิจัยก็ยังพูดไม่ได้เลยเขายังชี้แจงไม่ได้
Ça, c'est salade อะไรที่รัก
เออ คือความแม่นยำเนี่ยไม่มีเราต้องแม่น เพราะฉะนั้นการที่เราจะมีโอกาสได้คุยกับเบอร์หนึ่งเนี่ยบางอย่างเนี่ย
Salade niçoise.
เอ่อ
นี่ส่วน
ต้องระมัดระวังการที่เราคุย การเจรจาการสื่อสาร ใช่ไหมค่าตอบแทนหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันต้องต้องคุยกันให้ครบ ถ้าเราคุยไม่ครบเรื่องต่างๆเนี่ย เข้าใจผิดแล้วมันจะไปคนละอย่างและงานมันจะไม่จบ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะถ้าอยากจะคุยถ้าเกิดว่าว่าง
อืม
คุยกันสักวันหนึ่งให้มันเป็นเรื่องเป็นราว ให้เขาคุยกับอ่าอย่างเช่นว่าอย่างพวกเราเนี่ย เอาเอาเฉพาะทางไปคุย ถ้าคุยเรื่อง การเล่น การฝึกซ้อม สู้พี่วุฒิไม่ได้หรอก แต่ถ้าจะไปคุยเรื่องว่าค่าตอบแทนเนี่ยมันจะต้องเป็นยังไง ใช่ไหมคุยเรื่องเสื้อผ้าไม่มีทางที่จะสู้เสื้อได้ แต่ถ้าคุยเรื่องผลประโยชน์คุยเรื่องค่าตอบแทนคุยเรื่องสิ่งที่คุณควรจะได้เนี่ยนะ สู้พี่ และประโยชน์มันจะเกิดมันจะเกิดประโยชน์กับทุกคน อ่ะ พี่วุฒิจะได้ค่าตอบแทนเท่าไหร่
มีความสุขได้กินอาหารฝรั่ง
ผมจะได้เท่าไหร่ ถามบางทีเนี่ยพี่วุฒิยังคุยเองไม่ได้เลย ที่ต้องบอกว่าท่านประธานอย่างพี่วุฒิเนี่ย แกจะต้องมีอย่างน้อยเดือนละสองหมื่น สองหมื่นก็ปีละเท่าไหร่ปีละสองแสนสี่ ต้องมีเท่านี้ แต่ก่อนที่ผมจะ บอกสองหมื่น
Det er assez franc, hein?
ต้องคุยกับพี่วุฒิมาแล้วต้องมีข้อมูลแล้ว
Petit bistro.
ใช่ไหมล่ะ อย่างชุดเสื้อผ้าของเพื่อน เขาสปอนเซอร์เท่านี้ เขาทำเท่านี้ ปีละเท่านี้ แบ่งกันแบบนี้ เพื่อเป็นผู้ผลิต แต่เพื่อไม่ใช่เซลล์ ถูกไหมเพราะฉะนั้น ถ้าเราได้มีโอกาสคุยกับเบอร์หนึ่งแล้วเนี่ยคุยต้องจบ อย่าให้เป็นผู้คุยกันแล้วจบเนี่ยมันต้องจบแบบวินทุกฝ่ายทุกคนต้องได้ ทุกคนต้องได้ มันต้องอ่าแบบนี้เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเรื่องสำคัญเนี่ยเรื่องสำคัญเนี่ยบางอย่าง
แต่ก่อนพี่ลี่
อย่าคุยเอง
ทำงานอยู่ร้านขายขนมปัง
ต้องใช้เฉพาะทาง เป็นใคร ใช่ไหมล่ะแต่เราไม่ต้องไปเอามาทุกเรื่อง
เอาเป็นเรื่องเรื่อง
เพื่ออย่าลืม ไม่ว่าเพื่อคิดจะทำสิ่งใดก็ตาม สุดท้ายที่สุดของชีวิตเพื่อนก็คือ เพื่อต้องได้ขายเสื้อผ้าได้ผลประโยชน์จากเสื้อผ้าอย่าคิดเรื่องอื่น เพื่อไปทำหัวหินเนี่ยนะเพื่อทำให้ตายมันก็ไม่ได้กำไร เพื่อไปทำ หน้าทำให้ตายมันก็ไม่ได้กำไรเพราะฟุตบอลไทยมันไม่ได้กำไร แต่สิ่งที่เพื่อนจะได้ก็คือกำไรที่มาจากการขายเสื้อผ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยการขายเสื้อผ้ามันไม่ได้มีแค่ช่องทางฟุตบอลช่องเดียว
ขาดบาท
มันไม่ได้มีแค่สโมสร ไม่ใช่ว่าเพื่อนจะต้องไปเป็นประธานสโมสรนั่นนี่
ใช่
เพื่อนอยู่ตรงไหนก็ได้
ผมเปลี่ยน
ถ้าพลังประชารัฐเขาสั่งเสื้อหนึ่งล้านตัว มันดีกว่าหัวหินร้อยเท่า
Il y a d'autres salades surtout.
ดี กว่า หน้าอีกสามร้อยเท่า เพราะฉะนั้น เนี่ยเพื่อนจะต้องไม่ลืมจุดมุ่งหมายของ
Dans les
เรื่องนี้
จ้าพี่ลี่เมียฝรั่ง nsp Channel ก็จะได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ
คือเราจะทำอะไร
อ่า
คือมาอยู่กับพี่เนี่ย
ปลาร้าฝรั่งเขาเอิ่นว่า
พี่ไม่พาน้องนุ่งเจ๊งหรอก
filet anchois ค่ะพี่น้องค่ะ
ผู้รับเหมาสร้างทางเนี่ยพวกเรา
C'est un anchois, mais un filet d'anchois.
สร้างทางเนี่ยนะงานต้องจบ
Enfin,
<laughs> ปลาร้าฝรั่งค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
ปัญหา ทำแล้วต้องจบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์และทำงานรวดเดียว ไม่ใช่ซอยซอยนะ
ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
ทีเดียวเลยงานสิบล้านทำครั้งเดียว
บ๊ายบาย
ทำครั้งเดียวเลยนะ กำไรเท่าไหร่เจ็ด